ไถนาหว่านข้าวจ้า วันนี้พาเพื่อนๆมาดู หลานไถนาให้ หว่านข้าวปีนี้อุดมสมบูรณ์แห้งค่ะ น้ำเต็มไหนาเลยค่ะ ปกติสิแห้งแล้งปีนี้อุดมสมบูรณ์แห้ง สองมื้อแล้ว ฝนตก มาแรกๆก็ฮ้อนฮ้อน สองมื้อสามมื้อ ฝนปูบหนาวฝนตกพร้อมนี่ฝนตกอยู่เด้อพี่น้องนี่ฝนตก ฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นแดดออกบัดนี้ หลานมาไถให้ ไถหว่าน เบิ่งนก เบิ่งนกหลายขนาด
เดี๋ยวพอลุยใส่น่ะบ่ใส่บูทน่ะเพราะว่ามันมีปลาได้แม่
ปลาบ่
อืม
เออพอสิไปเบิ่งปลาบ่
จับปลา
จับปลาบ่เอาไป
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
จับปลาจับหอย
อืม
ไปหาหอย
บ่ลุยบ่เจ็บเปื้อน
นกหลายหลาย หลานเพิ่นมาถ่ายให้ เพิ่นสาเพิ่นสิไปจับปลาจับหอยเพิ่นว่า นำรถเผื่อมันมี หลาน ลูกชายคนโตของน้องค่ะ ได้ย้อนอยู่ค่ะโตบักใหญ่หนึ่งค่ะ เรียนรอดอ อยู่มห้า มห้ามหกนี่ล่ะแต่เพิ่นเรียนรอดอ คัน ไถ ได้ย้อนอยู่แทนพ่อ อ่ะพ่อก็มาใส่เสื้อกันฝน บ่ใส่เสื้อกันฝนเด้อเพิ่น ฝนตกสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วไปหาจับ ไปย่างไปเบิ่ง ไปจับปลาเพิ่นมีปลามีหอย บัดฮ้อนก็ฮ้อนฮ้อนหาบ่อนอยู่บ่เห็นบัดนี้ตกก็ตกหาบ่อนอยู่บ่เห็นคือกัน ตก ฝนก็ตก หนาวก็หนาวบัดนี้พี่น้อง เบิ่งแหน่นกหลายหลาย นกก็หลาย หว่านข้าวเนี่ย นกกิน นกกินหลายก็บ่ค่อยเหลือ นกมันกินข้าว น้ำแห้งมานกก็กินหมด คันน้ำดีฝนดีข้าวก็งามบัดนี้ ปีใดแล้งข้าวก็บ่ได้ โอ้บัดนี้น้ำเบิ่งแหน่น้ำ บักหลายหนึ่งบ้านข้าวจั่งใดเนี่ยพี่น้อง โอ้ยชาวนาลำบากเด้อพี่น้องมรสุม บ่แม่นได้ง่ายๆเดะข้าวนี่ก็พอทำทำแต่พอกินค่ะบ่ได้ทำขายทำแต่พอกิน พอปกติพอแล้วจากนาก็ปลูกผัก น้องปลูกบักแตงโมปลูกอั่น อ่าปลูกบักข้าวโพดให้งัว ฝักเราก็กิน นกโอ้นก ฝนมันตกค่ะพี่น้องไปถ่ายใกล้ๆบ่ได้เบิ่งแหน่ฝนตกนี่เห็นที่เป็นน่ะตกแบบนี้แหละค่ะหมดมื้อ สองมื้อแล้ว สั่นแหน่จักหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ หนาว บัดร้อนก็ร้อน หาหม้องอยู่บ่เห็น แต่ตอนนี้หนาวค่ะพี่น้อง น้ำหลายก็ต้องบ่ต้องไถหว่านค่ะเพราะว่า มันได้เวลา ทำนาแล้วชาวนาต้องทำแล้วได้ ได้เวลาทำแล้วค่ะพี่น้อง ได้เวลาทำก็ต้องทำ แม้ฝนไม่ตกหรือ ฝนจะตก ได้เวลาก็จะต้องทำ บ่ติดหล่มค่ะ เพราะว่ารถไถใหญ่มันลงทุกเทื่อ ซุปี ดินมันก็เลยแน่นแล้วล่ะ ถ้าว่าปีแรกแรกเนี่ยอาจสิหล่ม ลงซุปี